ที่เป็นน้ำตัวดุมตัวเก่า
เออ
ว่าพอเปลี่ยนลูกปืนไปไม่แล้วมันก็
มันมันก็คือเก่าแม่นบ่
มันก็หลวมคือเก่ามันสิยันซีลน่ะไหมพ่อเอาไงลูกปืนตัวนั้นนะครับ
เออเพราะว่า เออเออ เออ
คันที่ให้มันไข่นี่ก็คือเปลี่ยนทั้งดุม
เปลี่ยนดุม
เปลี่ยนลูกปืน
อืม
ถ้าเป็นดุมเก่าดุมเก่ามันสึกมันลองหมดแล้ว
เออ
พอเปลี่ยนลูกปืนซุบเข้าไปมันก็คือเก่ามันหลอมหลวมคือเก่า
มัน สิแม่นสิแม่นอยู่ล่ะสิแม่นเป็นสาเหตุตัวนี้ล่ะ
ครับ
เพราะว่าเอามาใส่บ่ทันโดนก็ซึมคือเก่าเอ๊ะซั่นดอก
ลูกปืนมันสิยันมันสิอยู่ซีลนะเฮ็ดให้เสื้อซีลมันหัว
เออ เปลี่ยนตัวนี้ก็เปลี่ยนคือกันว่าหั่นน็อตเข้านี่เห็นบ่
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ย ย่อย
ขี่รถเตอร์บ่
เออเนี่ยน้ำมันสิย่อยลงนี่แหละนี่
ปั๊มกิโลเตอร์
อืม เอาหมุนออกหมุนออกแล้วบัดนี้เอาไปให้ ปั๊มเขาดีดออกให้ เขายอมตัดแหนบสองตัวมาห้องเอากดตัวนั้นแล้ว
ออกยากคือหยังนี่ตัวนี้
แปลงแปลงเด้อซั่นน่ะ
ดันออก อ่าฮะ
แปลง
เออบ่แม่นเอาดันออกดันออกเปลี่ยนนั่น ไอ้พวกอันซีลข้างในน่ะเปลี่ยนซีล
อ๋อเปลี่ยน
อืมซื้อซีลมาใส่ก็ห่วงอยู่คือเก่าเปลี่ยนเป็นคือเก่า
เปลี่ยนซีลแล้วอยู่บ่พ่อ
ฮะ
บ่อยู่บ่
บ่อยู่ มันมันบ่ออกมาเนี่ยมันบ่เป็น บ่เป็นของมันบัดนี้
อ๋อ
ที่ซื้อมาเนี่ยมันอยู่บ้านเพียมันบ่มี
ครับ
บ่อยู่อั่นของแท้มันน่ะ มันมันเป็นนั่นลูกยาง ของของแท้มันสิเป็นนั่นเป็นโล่แม่นบ่ ตัวเนี้ยที่ที่เอาออกมามันสิเป็นโล่อ้อมขอบมันน่ะ ที่ที่ดันออกมาน่ะ
คันบัดนี้คันพ่อมีปัญหาน่ะ ติดต่อช่างก็ได้ ให้เพิ่นมาดูแลรถให้ก็ได้
บ้านของพ่อนี่เดี๋ยวนี้มีแนวที่ว่าสิอั่นคิดว่าอยากเปลี่ยนบ่
คิดว่าหม้องใดมันบ่ดีน่ะ
เปลี่ยนแล้วถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนก็
คิดว่า
มีแต่น้ำมันเครื่องเท่านั้นอยากเปลี่ยนแต่ว่าหั้นสิบ่ได้เปลี่ยนดอกเดี๋ยวนี้
ครับ
อืม
มันใกล้จะฮอดนาแล้วติ
เออเพราะว่าใกล้สิลงนาอีกแล้ว
คัน คันพ่อคิดว่าอยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่บ่ทันได้อยากเปลี่ยนตัวนี้ ผมสิขอข้อมูลพ่อไว้เอาพ่อเข้าโครงการนำหมู่ผม
ผมผมเข้าผมร่วมโครงการแล้วเดะ
แม่นขอข้อมูลเพิ่น
ครับของผมร่วมแล้ว
เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรติดต่อกับชื่อพ่อน่ะไปให้ทางธุรการเพิ่นโทรมาบอกพ่อ
ขอข้อมูล
แต่ว่าคันพ่อบ่ทันได้เอาอยู่นี่บ่เป็นหยัง แต่ว่าเพิ่นสิโทรมาเว้าสู่ฟัง
ครับ
แม่นเอามือเอามือพ่อพร้อม
เพราะว่าโครงการตัวนี้เพิ่นเอารถน่ะเอารถเข้าร่วมโครงการน่ะสองร้อยห้าสิบคันเดี๋ยวนี้มันได้เจ็ดสิบกว่าคันแล้ว
เอาแม่เข้าต
อือฮึ
ถ้ามีโอกาส
รถนะครับ
ใครต้นยังยังมาถามอยู่เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้โครงการตัวนี้มันสิดีอยู่อย่างหนึ่งมันก็คือจังรถใหม่ออกมาใหม่
ครับ
เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ
สิดูแลให้เลย
แม่น
สิดูแลคือรถใหม่ให้เลย
เรื่อง เรื่องส่วนลดกับเรื่องค่าใช้จ่ายสิอันเดียวกันกับรถใหม่เลยคือกัน อยู่ที่เฮาสิเปลี่ยนตัวใดนำ
อืม
ตัวนี้เขาจะกระที่ที่แจ้งที่หนึ่งเวลาพอสิเปลี่ยนซุมอื่น
สิดูแลให้ให้ถามให้หมดนั่นล่ะ
ครับ
อืม
โครงการตัวนี้สิมาอยู่สองเทื่อ
อืม
อันนี้สิเป็นเทื่อแรกคือจังผมมาเบิ่งรถคันนี้แหละ
อืม
นับไปอีกสี่เดือนมานี่พุ่นละเดือนสิงหา สิมาอีกเทื่อที่สองเทื่อสุดท้าย เพราะว่าโครงการตัวนี้ลูกค้าเพิ่นก็ ยอมรับอยู่เพิ่นก็ตอบกลับมาหลายอยู่ครับบ่ทันได้ฮอดเดือนได้ละเจ็ดสิบคัน
เออ
ที่เพิ่นมาซ่อมนำ โครงการตัวนี้เพิ่นเอาสองร้อยห้าสิบคันเดี๋ยวในตอนนี้ นะครับ
ออกคาดล็อกคาดนี่ล็อกตรงไหนลูก อ๋อนี่บ่
นี่เราล็อกมัน
อ๋อนี่บ่ นี่บ่
อันดันลงแล้วก็ล็อก
เอากดลงสุดปุ๊บ
กดลงแล้วก็อ๋อตัวนี้อ๋อล็อกตรงนี้ว่ามันมีตัวล็อกอืม
แม่นครับ บัดปล่อยเราก็ปล่อยออก
อืม
ล็อกนี่เหยียบลงก็ปล่อยได้เลย
ล็อกในกรณีที่เราจอดรถโดน
โอ้ ตัวนี้มันมีตัวนี้อยู่เนาะ
แม่น
ครับ
พยายามล็อกไว้ในกรณีที่เราจอดรถโดน แต่ว่าข้อเสียของการล็อกคลัตช์คันมีเด็กน้อยอยู่นำบ้านเนาะ
อืม
มันบ่ได้มันบ่ได้เหยียบคลัตช์บัดนี้มันสตาร์ทได้เลย
เออ
นั่นล่ะมันอันตรายตรงนั้น
อืม
แต่ละเฮ้เนาะคันคันบ่เหยียบคาดมันบ่
ครับ
เมี้ยนกุญแจไว้
ติดบัดนี้เนาะรถ
แม่นครับ
ต้องเมียนกุญแจ
แม่นครับต้องมีกุญแจไว้นำ
เออ